ก็ทุกอย่างดูสงบดีทุกอย่างราบรื่นดีครับ
ในเรื่องของความตั้งใจในวันนี้ที่อยากทำบุญมันเนื่องมาจากอะไรคะคุณหมอ
จริงๆอยากทำมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว นะฮะมันตั้งหลายงานเลยตั้งแต่งานปีใหม่ งานสงกรานต์งาน เข้าพรรษาออกพรรษาเราทำอะไรกันไม่ได้เลยพอดี เมื่อมี <coughs> การเปิดประเทศเราก็ถือโอกาส ทำบุญให้กับสถานที่ให้เทพเทวดาให้บรรพบุรุษแล้วก็ พวกเราทุกคนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการทำบุญให้กับ เหมือนกับว่าเราเปิดประเทศแล้วเราเริ่มทำมาหากินกันได้ตามปกติชีวิตปกติแล้วเราก็ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ ต่ออายุบำรุงพระพุทธศาสนา ในช่วงโควิดเนี่ยทุกอย่างเศรษฐกิจไม่ดีวัดก็แย่ลงเหมือนกันเพราะ วัดจะต้องดูแลประชาชนเหมือนกันนะครับ
ค่ะหลังจากที่เป็นความตั้งใจมานานนะคะวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอยากทราบถึงความรู้สึกของคุณหมอค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะรู้สึก สบายใจโล่งใจ
ก็มีความสุขครับทำบุญแล้วก็เป็นความสุขจากการให้นะครับ
ค่ะหลายๆคนที่กำลังชมอยู่อยากทราบว่าในปีถัดไปอะค่ะในเรื่องของนวัตกรรมของคลินิกอะค่ะคุณหมอเล็งเห็นถึงความสำคัญว่ายังไงบ้างคะ
ก็ นี่ก็คือพี่ดี้เนาะ อันนี้ก็คือพี่ออนนะครับเรื่องนวัตกรรมเนี่ยเราก็ ทำให้ดีแล้วออกมามันก็ดี จะเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเมื่อเรียบร้อยดี งานดีก็ทุกอย่างจะออกมาดีหมดนะครับเดี๋ยวก็ทำให้คนไข้เขาก็ได้รับผลดีนะพี่ออนได้รับผลดีพี่ดี้ได้รับผลดีเนาะ
อือฮึ
ก็ทำให้ ทุกอย่างมัน หายเร็วนะครับเป็นหลัก เอาคนไข้ให้มีความสุขความพอใจเป็นหลัก
ในเรื่องของคลินิกคุณหมอก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าเด่นในเรื่องของการทำตาการทำ Face Lock นะคะในปีนี้แล้วก็ปีถัดไปอะค่ะคิดว่าอันไหนจะเป็นจุดเด่นที่สุดคะที่คนนิยมมาทำมากกว่า
มันก็เด่นทั้งสองตัวนะมาเยอะทั้งสองตัวนะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คนไทย แล้วก็ชาวต่างประเทศตอนนี้ทะลักเข้ามาเลยนะครับเนี่ยผมใช้คำว่าทะลักเหมือนเขื่อนแตกอะ เข้ามาเพื่อจะ มาดึงหน้ามาทำเฟซล็อก เราทำไม่ทันเลยนะครับเพราะว่าคนไทยที่ ติดต่อเข้ามาเนี่ยเป็นปีอะ เข้าไม่ได้ต้องมากักตัวนะนี่พอตั้งแต่วันที่1มาเนี่ยเกิดจะ ทำงานหนักกันมากแล้วก็ไม่ได้หลับได้นอนเลยนะครับ
ทางด้านพี่ออนบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างคะในปีที่ผ่านมาในเรื่องของความงามเราได้ดูแลตัวเองเป็นพิเศษอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าการที่เรามีอายุมากขึ้นบางครั้งมันอาจจะมีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยของผิวรวมไปถึงความมั่นใจในตัวเองด้วยแต่พอเราได้มาทำที่จิรพรคลินิกโดยเฉพาะในการทำตาสองชั้นแล้วก็ทำ Face Lock เนี่ยมันก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองแล้วเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายในสมัยนี้นะคะก็รักสวยรักงามแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยธีรพรคลินิกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทุกคนให้ความสำคัญแล้วก็ที่สำคัญเลยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยให้การดูแลแล้วก็รักษาแล้วก็แก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดเชื่อว่าคนที่ได้มาเป็นลูกค้าของธีรพรก็จะต้องทราบดีค่ะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือความพึงพอใจจากผู้บริโภคได้เข้ามาทำศัลยกรรมที่ธีรพรคลินิกค่ะ
โอเคค่ะอยากให้ทางด้านนี้พูด
ค่ะ
บ้างค่ะใน เรื่องของการ ไม่ว่าจะเป็น Face Lock ก็ดีหรือทำตาสองชั้นก็ดีอะค่ะอยากให้แนะนำถึงเรื่องที่หลายๆคนสนใจที่จะมาทำที่เนี่ยค่ะ
คือไม่ได้ทำตาสองชั้นนะคะ ก็คือจริงๆแล้วก็ด้วยวัยนะคะ ก็ เป็นนักแสดงนะคะ จริงๆก็ยังไม่ได้มีปัญหาหนักเท่าไหร่นะคะ ก็คิดว่าอายุสัก60จะมาทำนะคะ แต่ช่วงเวลาพอดีเป็นช่วงล็อกดาวน์พอดีนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจค่ะ เพราะว่าเข้ามาคุยกับคุณหมอนะคะ ในช่วงล็อกดาวน์ก็เข้ามาคุยกับคุณหมอ แล้วคุณหมอเป็นคนที่ทันสมัยมาก พูดทุกอย่างตรงกับเรานะคะ มีความคิดอะไรเหมือนกับเรา คือต้องทำ เขาเรียกว่าทำอะไรเนี่ยทำตามใจลูกค้าไม่ใช่ทำตามใจหมอนะคะ ซึ่งเราก็บอกแล้วว่า หน้านี้ใช้ทำมาหากินมาตั้งตลอดชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการคือหน้าเดิมนะคะ แต่ว่าหยุดไว้ที่หน้าเดิมที่ดีกว่าเก่านะคะ เอาแบบที่เรียกว่าไม่ใช่ว่าออกไปแล้วคนบอกว่าโหหน้าประหลาดแบบว่าไม่น่าไปทำหรือว่าเวอร์เกินไป ขอเป็นหน้าเดิมที่ใช้ทำมาหากินมาได้ตลอดชีวิตนะคะ ซึ่งคุณหมอก็ตอบโจทย์ให้แล้วก็ทำได้ดีมากนะคะ ซึ่ง ไม่ได้บอกแล้วว่าได้เป็นคนที่แบบกลัวศัลยกรรมมากตั้งแต่สาวไม่เคยคิดจะทำนะคะ แต่ว่าด้วยอาชีพนักแสดงทำให้เราคิดว่าโอเคเราจะแบบดูแลตัวเอง แล้วก็ไว้ใจที่นี่มากค่ะ และผลที่ได้ก็อย่างที่เห็นค่ะ คือถ้าไม่บอกใครก็ไม่มีใครรู้นะคะ แล้วพอได้เป็นคนที่บอกแล้วว่าได้เป็นคนที่กลัวแผลเป็นมากนะคะ และโดยเฉพาะที่ตานี่นะคะ เป็นสิ่งที่เราทำมาหากิน เราต้องโฟกัสกับกล้องละครนะคะ เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ตาออกมาแบบดีมากธรรมชาติมากนะคะ ก็ขอแนะนำนะคะว่าคุณหมอให้คำปรึกษาที่ดีจริงๆนะคะ พูดจนกว่าเราจะมั่นใจนะคะ แล้ว ก็ถึงจะตกลงไม่ใช่ว่า ใครก็ได้เข้ามานะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เราต้องคุยกันจนกว่าจะรู้เรื่องด้วยนะคะ แล้วก็ทีมแพทย์ที่นี่ทุกคน special แต่ละคนแต่ละด้านเลยค่ะ ตาบนตาล่างหรือว่าจะล็อก face lock หรือว่าจมูกนะคะ ไม่ใช่ว่าคนนึงเนี่ยทำทุกอย่างรวมหมดนะคะ เพราะฉะนั้นถึงมั่นใจค่ะ คือว่าได้มาคุยเยอะมาก คุยเยอะมากจนกว่าจะมั่นใจและถึงตกลงทำก็ขอขอบคุณคุณหมอ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มีพี่อรวี
พี่เล็กด้วยค่ะ
พี่เล็ก
ค่ะ
ทางด้านพี่เล็กเป็นยังไงบ้างคะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะในเรื่องของแนะนำหน่อยค่ะในเรื่องของการที่จะมาปรับรูปหน้าหรือว่ามาดูแลตัวเองที่ธีรพรค่ะ
อ๋อก็หลายปีคุณหมอก็ดูแลอยู่นะคะก็ เรียกว่า maintain ไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะโน่นนิดนี่หน่อยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้เรา มีความมั่นใจนะคะที่เพราะว่าก็ต้องนอกจากใช้เสียงแล้วใช้หน้าด้วยนะคะก็ คุณหมอก็ดูแลอยู่ตลอดค่ะ
ค่ะโอเคสุดท้ายอยากให้คุณหมอค่ะฝากถึงหลายๆท่านที่สนใจอยากที่จะเข้ามาดูแลตัวเองที่นี่หน่อยค่ะ
ครับก็ขอฝากว่าก่อนจะทำ อะไรที่เกี่ยวกับ ตัวเองนะฮะขอให้ศึกษาหาความรู้ก่อนคนไทยเนี่ย ไม่ค่อยศึกษาหาความรู้นะครับแต่ชอบดูแต่รีวิวแต่ไม่ดูวิชาการ <laughs> แล้วก็อีกอย่างพอได้กระแสก็ตามกระแสไปมันจะเกิดการผิดพลาดก่อนทำอะไรคุยกันให้รู้เรื่องตีโจทย์ให้แตกก่อนแล้วค่อยทำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับฝากไว้เท่านี้ครับ
เออ